ในปี 2021 ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าในตลาดรถกระบะขนาดกลาง ทุกความสนใจจะมุ่งไปยัง All New Ford Ranger Generation ใหม่ ซึ่งมีการเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกในปลายปีที่ผ่านมา และจะเริ่มจำหน่ายในตลาดต่างๆทั่วโลกภายในปี 2022 นี้ อีกทั้งยังมีรุ่นใหม่ในไลน์อัพอย่าง Ranger Raptor รวมถึงรถยนต์ที่ใช้แพลตฟอร์มร่วมกันอย่าง Everest โฉมใหม่ นั่นทำให้ข่าวคราวของ All New Mitsubishi Triton ที่มีกำหนดการเปิดตัวในปี 2022 นี้ด้วย ถูกกลบกระแสไปแบบสนิท แต่ในที่สุดก็เริ่มมีข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ All New Triton ขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนๆ เพราะเป็นครั้งแรกที่มีการเผยเห็นรถทดสอบของ Triton Generation ใหม่ ที่ช่างดูคล้ายกับ Triton โฉมปัจจุบันเป็นอย่างมาก ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า รถคันที่เห็นอยู่นี้มันคือ Test Mule หรือรถทดสอบ ที่มีการนำเอาตัวถังรถรุ่นเก่า หรือรถยนต์รุ่นอื่นๆ มาครอบตัวรถรุ่นใหม่เพื่อพรางตัวเอาไว้ ในขณะที่มีการทดสอบในพื้นที่สาธารณะนั่นเอง รถทดสอบของไทรทันโฉมใหม่คันนี้ถูกจับภาพได้ในขณะที่วิ่งทดสอบในประเทศสวีเดน ซึ่งอย่างที่ได้เกริ่นไป รูปโฉมที่เห็นดูไม่แตกต่างไปจากโฉมปัจจุบันมากนัก เพราะมีการหุ้มเอาไว้ด้วยตัวถังแบบเดิม แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือการนำเอาโคมไฟหน้าของรุ่นมิราจมาติดตั้งในรถทดสอบคันนี้ ที่อาจจะเป็นมุกตลกจากทางมิตซูบิชิ ซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องรูปโฉมของ Triton Generation ใหม่ จะต้องแตกต่างออกไปจากที่เราเห็นอยู่นี้อย่างสิ้นเชิง เพราะครั้งหนึ่งเซอิจิ วาตานาเบะหัวหน้าทีมออกแบบรถยนต์ของมิตซูบิชิได้เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนต่างประเทศว่า Triton Generation ใหม่จะเป็นรถกระบะปิกอัพที่มีความแข็งแกร่งดุดันกว่าเดิม มีสมรรถนะที่สูงขึ้น จนถือได้ว่าเป็นรถกระบะระดับตัวท็อปรุ่นหนึ่งของวงการก็ว่าได้ การเผยโฉมรถทดสอบครั้งนี้ยังมีข่าวหลุดออกมาอีกว่า ระยะฐานล้อของ Triton Generation ใหม่จะยาวขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย นั่นหมายความว่าแพลตฟอร์มก็น่าจะเป็นของใหม่หมดแบบ All New ต่างจาก Ford Ranger Generation ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไป ซึ่งมีการนำเอาแพลตฟอร์มเดิมมาทำการปรับปรุงใหม่ให้ดีขึ้น งานนี้ยังมีนัยยะอีกว่า All New Nissan Navara ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในปี 2023 ถึง 2024 ที่จะใช้แพลตฟอร์มร่วมกับ All New Triton ก็น่าจะมีระยะฐานล้อที่ยาวขึ้นด้วย และมีขนาดตัวถังที่ใหญ่ขึ้นตามไปด้วย ซึ่งทางนิสสันก็เพิ่งตัดสินใจปิดโรงงานในยุโรปไป และมีข่าวลือว่ากำลังเจรจาขายกับ Great Wall Motor ตามที่เราได้เคยนำเสนอข่าวไปเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน ในเรื่องของขุมพลังก็เคยมีกระแสข่าวที่ว่า Mitsubishi Triton โฉมใหม่จะมาพร้อมกับขุมพลังทางเลือกที่เป็นระบบไฟฟ้า ซึ่งถูกบรรจุอยู่ในแผนงานมาตั้งแต่วันแรกที่บริษัทเริ่มมีแผนในการเปิดตัว All New Triton Generation ใหม่ ซึ่งขุมพลังไฟฟ้าที่ว่าก็คือระบบ Plug-in Hybrid หรือ PHEV ซึ่ง Mitsubishi เองก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้อยู่แล้ว คาดว่าหลังจากนี้ เราก็น่าจะได้เห็นภาพรถต้นแบบของ All New Mitsubishi Triton ที่เป็นโฉมใหม่จริงๆ รวมถึงข้อมูลทางด้านเทคนิคบางอย่าง ที่น่าจะทยอยหลุดออกมาให้เราได้ลุ้นกัน ก่อนที่จะมีการเปิดตัวภายในปี 2022 นี้ ซึ่งผู้บริหารของ Mitsubishi Australia ก็ได้เคยออกมายืนยันว่ากำหนดการเปิดตัว All New Triton ยังคงเป็นไปตามแผนงานเดิม แม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ก็ตาม พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ